กล่าวและ
กิ่งนั้นอ่ะ
กล่าวคำ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับลุงเอี้ยงขายซุแนวอีกแล้วครับ
ขอบคุณ ทุกท่าน ด้วยนะฮะ
วันนี้ผมได้มาอยู่งานเลี้ยง
ที่ว่าจะจะเข้าไปทำ
เอ่องานแต่งครับงานแต่ง งานแต่งหลาน ลูกสาวเอ๊ะลูกสาวลูกชาย ลูกสาวเนาะเออ ลูกสาวเสียมิตรเออ ผมก็ลืมละ เส้นเลือดสมองแตกซึม มันเลยลืมลืมลืมเลือนเลือน ครับเดี๋ยว ให้เจออีกคนหนึ่ง
อาจจะทำเป็นโฮมสเตย์ก็ได้
ครับ นี่ครับเสียแต้มครับเสียแต้ม หวัดดีกล้องนะครับหวัดดีหวัดดีหน่อย จะประกาศประกาศขายที่นะ
อันนี้ นี่ไลฟ์สดเลยเนี่ย
ไม่สดละผมจะเอาไปลงช่อง YouTube อีกทีนะ ช่อง YouTube ค่อยๆลงไป เออ โอ้ หวัดดีพี่หวัดดีพี่หวัดดีพี่
หวัดดี
หวัดดีครับหวัดดีครับครับ อันนี้พี่ชายผมอีกคนครับรูปหล่อครับ เสียแดงครับเสียแดง
แก
เดินผ่านพี่มาพี่รู้สึกคุยอยู่
พี่นะ
เดินผ่านมาก็
สี่ทุ่ม
คนเยอะ
พี่ก็นอนไม่หลับ
โอ้โห ร่ำรวยเลยไม่ต้องพูดนะไอ้ร่ำก็เรื่อยๆอยู่ แต่ไอ้รวยนี่แหละ
ไปนอนตั้งแต่เย็น
แต่ไอ้รวยนี่แหละ
พี่ก็นอน
มันเป็นข้อละหา
เออดี
ไม่หลับ
กินข้าวยังไม่กินข้าวยังอ่ะ
แล้วตามสบายกินข้าวต้มเช้าแล้ว
เหรอเออเออเออ
อิ่มเลย
กินกันเลยกินกัน
โน
มันมันขาดนิดนึงน้ำปะนะไม่มี
อ๋อครับไม่เป็นไรพี่ดีแล้วดีแล้วดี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 
อร่อยอร่อย
เน้นว่าไม่ให้ขึ้น
ใช่มันเช้าอยู่ไงกินเหล้าไม่มีประโยชน์
ตัวนี้หน่อย
ผมก็ไม่ค่อยได้กินแล้วทุกวันนะถ้าไม่รักกันจริงไม่กินเลย
วันละสองขวด
เออ ปีนึงอะทุกวันในปีนึงอะจะกินสัก ครั้งสองครั้ง
อืม
แต่เมื่อสองสามปีที่แล้วผมไม่ได้กินเลยเพราะว่า
มันฉีดได้บ้างอะไร
เป็น
เพราะว่า
โฮมสเตย์
เลือดออกสมอง เลือดซึมสมอง
ให้ให้ให้ผู้เข้าพักได้พักผ่อน
เอ่อหัวใจ
มันต้อง
ลิ้นหัวใจตีบ
นะ
แถวนั้นก็ทำกันเยอะนะ
เบาหวานไขมันความดันถุงลม
เริ่ม
หกหกโรคน้ำท่วมปอด
มันน้ำแข็งน้ำ
มันก็เลยไม่ค่อยกิน
เป็นร้านอาหารแล้วคนเข้าไป เต็มเลย
ครับเดี๋ยวผมให้ดูในงานแล้ววันนี้เนาะ
นักท่องเที่ยวนะเขาจะดูทางเนี่ยเขาจะไปตาม
แล้ว คลองชลประทานที่วิ่งผ่าน กำลังจะเป็น
ราคาขึ้นไปสูง
ลงมาให้กล้อง อันนี้ก็พี่สาวพี่สาวอีกคนพี่ พี่สาวคนสวยครับ พี่แขกครับพี่แขก ครับ ครับ อันนั้นก็ คุณพ่อรอดนะครับคุณพ่อรอดรูปหล่อนะครับ
วิ่ง
แล้วก็วิ่ง
มันไปลงท่ามะเขือใช่ไหม
เออ
ใช่มันจะผ่าน
ยังหล่ออยู่ยังแข็งแรงอยู่ เออ
ใช่ฮะ
ของผมก็ตามต่อไว้อีกคน
ถ้าถ้าพุทราเลยเลยถ้าพุทรา
ฮะ เหรอติดต่ออีกคนด้วยไหมเออ
มันจะมีอยู่สองเข้า เข้าแรก
ดีดีดีเผื่อผมด้วยเผื่อผมด้วย
เข้าแรก เข้าไปท่ามะเขือ จากจากท่าพุทราคือเลยไปแล้ว
เออ
ตาเลยไป
เลยไปแล้วสะพาน
ครับก็ให้ดูในงานเนาะ
เลยแล้ว
งานเลี้ยง
พอครับ
งานแต่งงานแต่ง
เราอาก็เข้า จับวงล้อ
ผ่านแบงค์เที่ยวบ้าง ไปนอนได้
พอ
วันนี้ไม่เดินวันนี้ไม่เดิน
อันนี้สังเกตจุดสังเกตง่ายนะถ้าเกิดหลังจากเราเลี้ยวซ้าย
วันนี้นั่ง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 
มันก็จะเป็นทางสองเลนแต่ถ้าเกิดเข้าเป็นเส้นใหญ่เมื่อไหร่แล้วนี่ไฟสว่างไม่ทันเลยแถวเนี้ย
สี่แยกบางโคนนะ
สว่างสวาย มันเดี๋ยวนี้มันลำบาก มีเซเว่นเซเว่น
ผมไปบ้านยังจำทางเข้าบ้านไม่ได้เลย
เออเห็นไหม จำไม่ได้ต้องการสี่เลน
ตรงไหนวะ
พอมีเซเว่นแล้วสวายสว่างสวายมัน
จำไม่ได้ เลยจะเลย
มันเลยมันเจริญหมดแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปกรุงเทพอยู่ ช่วยช่วยเสียผัน ช่วยเสียผันในทำท่อดัก ทำท่อดักพอดีเขาทำงานอยู่ที่ อะไรลาดกระบัง ลาดกระบังลาดกระบังแล้วก็ไอ้พระรามเก้า ก็เลยจะให้ไปช่วย ดูคนที่ลาดกระบัง แต่ก็ลูกน้องเก่าผมนั่นแหละ ลูกน้องที่ทำกระเป๋าแหละ ดึงไปทำท่อทำท่อดักกัน
งานในงานเยอะนี่
อืม นี่เราบอกไปช่วยไง แล้วปีนี้ปีใหม่ บ้านพี่หลวงว่าปีนะ
นี่ยังสรุปอะไรไม่ได้เลยเพราะมัน โควิดอย่างเงี้ยมันไปไหนมันก็ลำบาก
อืม
ใช่ไหมล่ะทำอะไรก็ลำบาก
แต่ปีใหม่ไม่น่ามีปัญหา
เราเพิ่งจะจัดได้อย่างนี้
ปีใหม่ไม่น่ามีปัญหา
แต่เขาเปิดประเทศแล้วอะไรแล้ว
อ่า
ก็หลังจากเราพอทุกอย่างเราหยุดไม่ได้ไงเพราะเรายังงาน
เชิงเชิง
พี่ตั้มเป็นพระเอกนะ เอกในกล้อง
เออใช่นี่นี่ขึ้นไม่ได้เลยนะ
พฤษภา ธันวา ไม่น่ามีปัญหาปีนี้
ขึ้นไม่ได้เลยไง
ไม่น่ามีปัญหา
คิดว่าอีกสองปี เริ่มจะเริ่มถ้าสองปีก็คือผมเข้า
ทุเรียนนี่คือคือ
ส่วนนั้นก็ปลูกทุเรียนไปแล้วอ่ะ
มันได้กินเลยพี่
เอ๊ะมันมี มีลูกกี่คนไอ้เจ้ามีนะ
คนเดียว
คนเดียวไง
ครับ
โอ
มะพร้าวกาก้มะพร้าวสด
สาวเดียว
อืมลูกสาวคนเดียว
ทุเรียน
อืม
ใหญ่เกิน
ง่าย
ไม่รู้ว่า ช่วงนี้อาจจะจังหวะอาจจะจังหวะดีก็ได้
ก็ดูอย่างทรงดิ
ตัดทิ้งก็ไม่ใช่
วันนี้ไม่เดินวันนี้ไม่เดินวันนี้ขี้เกียจเดินแล้ว
ไป
<laughs>
ให้พี่น้องเขาลงไปตัวข้างล่าง แผนกนี้ตรงนี้ก็ไม่เติมเงินให้เวลาไป
ครับก็บรรยากาศก็ช่วงนี้ก็ยังไม่เต็มที่อะไรเท่าไหร่เพราะว่า
คนอื่นไม่ได้เลย ไปปลอมหลัง
น้ำส้มน้ำชาก็ยังไม่มีตอนช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงโควิดอะเนาะ
นะครับขอเรียนเชิญทางเจ้าที่อสมนะครับ
โควิดเขาก็
ขอเชิญรับประทานอาหารก่อนนะครับเพราะว่าบางคนก็หิวแล้วครับหายแล้วนะครับ
ยังไม่ให้ดื่มได้กินกัน
เดี๋ยวคนผ่านมาก็
ไม่ทุกอย่างเลย
มาจุดคัดกรองของ
อะไรเกิดก็เกิดไงพี่
เจ้าของเองต้องดูแลตัวเองแล้วนะครับ
ละไม่ได้หยุดไม่ได้เลิกไม่ได้
ตอนนี้ นะครับทางเจ้าภาพได้จัดโต๊ะจีนไว้ให้หนึ่งโต๊ะนะครับ ทางอสมนะครับ
แล้วถ้าถ้าถ้าไปในไร่ผมเนี่ยผมคิดจะปลูกเป็นไร่เลย
ขอเรียนเชิญเลยนะครับ ก่อนที่ขันหมากจะเข้ามานะครับ มารับประทานอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวคนผ่านเข้ามาก็คัดกรองด้วยตัวเองนะครับ
ก็ตอนแรก
ไร่เกษตรอะไรเงี้ย
เดี๋ยวให้ทางโฆษก
ไว้เกษียณว่าไว้เกษียณ
ใช่คิดจะจะกลับมาอยู่ที่นาเนี่ย
เขาประชาสัมพันธ์บอกให้นะครับ ขอเวลาให้ทางเจ้าที่อสมรับประทานอาหารก่อนนะครับตอนนี้ก็สายแล้วนะครับ
นะ แล้วก็จะไปปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงปงเลี้ยงปลาจัด เพราะว่าเรามีที่นาอยู่
บางท่านก็มาแต่เช้าก็หิวกันแล้วนะครับ
ไฟก็มีตรงนั้นใช่ไหมเนี่ย
บางคนก็ไม่ได้รองท้องเลย
แล้วทีนี้
เงียบสงบนี่ด้วย
นะครับตอนแรกบอกให้มาทานข้าวต้มก่อน
มัน ทุกอย่าง ถนนหนทาง
และกำลังจัดเครื่องกันอยู่นะครับ
มีไฟมีน้ำเนี่ยมันอยู่ได้อยู่แล้ว
เข้ามาด้านในเลยครับอสมนะครับ
แล้วอย่าง
ด้านในนี่เลยครับ
ชอบปลูกโน่นนี่นั่นเลย แต่ทีนี้วัยมันไม่
ครับทางเจ้าที่ได้จัดไว้ให้หนึ่งโต๊ะแล้วนะ
ถ้าอายุสักเกินห้าสิบหรือห้าสิบ
โต๊ะนี้ก็ได้ โต๊ะไหนอสม
ยังไงก็
ครับเข้ามา เข้ามาในเลยครับโต๊ะไหนก็ได้ครับ
ไม่เที่ยว อยู่ สวนอย่างเดียว
เช้ามาก็กิจกรรมในสวนเรา
ล้างมือแล้วเลิกจาก เลิกจากเป็นอ่า เป็นกรรมการชุมชน
ครับขอขอเชิญเลยครับโต๊ะที่มีน้ำมีเครื่องดื่มนะครับเพราะว่าโต๊ะนี้
ตอนนี้ก็
ทางพระคุณเจ้านั่งไปแล้วยังไม่ได้จัด
บางทีมันน้อยใจอ่ะเรา
เครื่องนอนครับข้างในครับ
เราเป็น
ครับตอนนี้มีน้ำมีเครื่องดื่มนะครับทุกโต๊ะ
ผู้นำชุมชนกรรมการชุมชนเราไปขอความร่วมมือ
ทางพระคุณเจ้าฉันแล้วนะครับ
ชาวบ้าน
ทางโต๊ะในนะครับ
แต่ดีมีอะไรเรามา
ครับก่อนขันหมากที่จะมานะครับ
หยิบยื่นให้ชาวบ้าน
ทางเจ้าที่อสมขอเวลา
แต่ขอความร่วมมือชาวบ้านประชุม
รับทานอาหารก่อนนะครับ
เราเราไม่ทำตรงนี้เราทำประโยชน์ที่ส่วนรวม
ครับลุงชัย ลุงชัยไปนั่งอยู่ที่โต๊ะอสมก่อนก็ได้ครับลุงชัยไปนั่งโต๊ะอสมครับเพราะว่าเดี๋ยว
ใช่พี่
บอกให้เขาพักผ่อน
ทำทีนี่สี่ร้อย ออกจากบ้าน
ครับให้อสมรับทานอาหารก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็สายแล้วครับบางท่านก็มาแต่ตีห้านะครับ
ประตูรั้วอยู่ก็เปิดประตูรั้วออกไปก็ไปทำที่ อ่า
เริ่มหิวกันแล้วนะครับ
ไปขุดทำท่าน้ำปลูกยาปลูกถั่วฝักยาวปลูกจนได้ขาย หลายหลายพันเลยนะ ถั่วฝักยาวในสี่สิบห้าวันได้
ต้องถ่ายรูปด้วยวันนี้
แต่ไม่มีคนเท่าไหร่ก็พอรู้ว่าเป็นถั่ว
ทำไมต้องถ่ายรูปด้วยล่ะ
อืมคนสวยครับคนสวย
มีแต่คนสั่งแต่เช้ามานี่
ออเดอร์เลย
กำละสิบบาทเขาออก
คนสวยคนสวยวันนี้คนสวยไม่ได้เต้นเลยวันนี้
แปดฝัก
โอ้โห
เนาะ
แปดเส้นสิบบาท
โควิดโควิดโควิด
โควิดเดี๋ยวก่อน
อืม
ใน
เดี๋ยว
นับ
หมู่บ้าน
ถ้ามีลูกชายไม่เหรอมีไหม
นับไม่ต้องชั่งนับ
ไม่ช่างนับ
มี
จะบวชแล้วจะได้ไป
นับได้เลย
ได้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 
แล้วยาวขนาดนี้
เดี๋ยวบวชพ่อเดี๋ยวบวชพ่อวันนี้แหละ
ให้หมดโควิดก่อนนะ
มันไม่มีมัน
เหรอ
สารพิษเรื่องของสารพิษเรื่อง
หวานมันสดเราไปซื้อตลาดเนี่ยกว่าจะมาถึงเราลองคิดดู กี่วัน
ครับวันนี้ก็ไม่มี
ผมเคยซื้อ
การเต้นการรำกันเนาะ
บอย
ปกติมันต้องมีนะ
จากแม่สอด
แต่
ซื้อผัก
โควิดมันก็เลยไม่มี
เข้าตู้เย็นเปิดมานี่กินยาแบบ
ฮะ ที่ไหนโคราช
ซื้อมาได้ยังไง
อ๋อก็เป็นโคราช
ยาไม่ถังไม่ได้กิน
มันเป็นงานเลี้ยงด้วย ไม่ให้
ก็อามาบ้านเนี่ยอาขนขี้วัวไปทีละสิบกระสอบ
อืม
บอยบอย
เอาไปปลูก
ของสารพิษแน่กินแท้ๆเลย
ไปดูแป้งปู ตกแต่งในสวน ทำท่าน้ำจะจัดงานลอยกระทงวัดหลวงพ่อแต้ม
พี่เดี๋ยวผม คุณแต้มเดี๋ยวผมจะ ทำทัวร์ไอ้ ไปลาวไปไปเวียดนามอยู่ ไปหน่อยเนาะ
โอ้ตอนนี้ ยาก โควิดมันระบาด
ไม่ก็ต้องรอมันเปิดก่อนเนาะ เปิดแล้วล่ะ ก็จะจริงๆลาวน่าไปมันเหมือนประเทศไทยสมัยก่อน เมื่อ สามสิบสี่สิบปี ไปที่มันกระดานกระดานอย่างนั้นมัน เหมือนประเทศไทยสี่สิบห้าสิบปีเลย ได้อรรถรสเลยนะ แล้วก็
เอาเพิ่งมา
เออ
เดี๋ยว
อ๋ออ่ะ
พี่พินพี่พิน
ดีพี่
พี่พิน
โอ้ย
โล่งโล่งยังนะพี่
เอานั่งนั่งนั่ง
ไม่โล่งให้ว่ะ
อ่าแล้วไอ้แล้วสมอง
มันไปได้ไปได้บรรยากาศที่ดีมากเลยพี่เชื่อผมที่ลาวลาว ลาวนะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคนหล่อคนหล่อคนนี้ครับคนหล่อครับ
ตีสอง
หล่อมากมาก
พี่กลับไปต่ออย่างเงี้ย
แล้วเป็นไง
ไม่ได้ตอบ
ภาพตัดจำไม่ได้
ก๋วยเตี๋ยวเป็นมั้งก๋วยเตี๋ยวเป็นไงบ้างขายดีไหมครับพิน
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวขายดีไหมช่วงนี้
พอได้พอได้
พอได้เนาะ
ได้ทุกวัน
พี่ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ เพราะพี่ขี้เกียจเดิน
เลยสดเลย น้ำมะนาวไม่มีไม่มี
ดีอย่างนี้ดี
อย่างเงี้ยดี
ไอ้ที่ไอ้ที่ดีนะเรากินไม่ค่อยได้ไง
เอา เอาของหวานของหวาน
เออ
โอ้เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเช้า
แม่มึงกลับนะเดี๋ยวไปงานนี่
ไปวัดต่อ
ไปวัดต่อของหวาน ไปไปไป
ครับวันนี้ก็อาหารการกินเยอะแยะเลยครับ
ป้ามันมันจะช่วยเราได้
นี่นี่เยอะแยะเลย มีขาหมู
มืดเหรอ
ต้มยำครับ
เอาได้แล้ว กินยาได้กินข้าว
อันนู้นอะไรเขาเรียกอะไรหมูมะนาวเหรอ
นั่งสอง
หมูมะนาว
อาหาร อาหารหลักของตะวันก็สามอย่างนี่แหละ
ใช่ไหม เออปลาครับกับข้าวเยอะแยะเลย ครับวันนี้ผมก็ปิดคลิปแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยววันหน้าผมจะไปถ่ายตามที่ไหนให้ดูอีกที
ไปไปนู่นเลยลูกไป
วันนี้ไม่ได้เดินเลยวันนี้
ไปนู่นก่อนไปเริ่มหน้างานก่อนดิ
ตอนแรกว่าจะ
ครับสวัสดีครับ
เอาหน้างานก่อนแต่ที่ออกมาดิ
เออแดดไล่